สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกัน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้
You'll need this. You wanted one, right?
สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ก็คือ JYN ERSO เวอร์ชัน Imperial Disguise จาก Rogue One ซึ่งเป็นภาคแยกของ Star Wars จะเป็นยังไงไปรีวิวกันเลย JYN ERSO เวอร์ชัน Imperial Disguise จากภาพยนตร์เรื่อง Rogue One: A Star Wars Story หรือ MMS 419 ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี 2017 เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก JYN ERSO Imperial Disguise Version มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ในส่วนของหัวก็ปั้นหัวของ JYN ERSO ได้เหมือนเอามากๆ ในส่วนของชุด costume ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นผ้า และก็ชุดเกราะที่เป็นพลาสติก ส่วนของรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าบูทยาง มาดูกันที่อุปกรณ์เสริมอื่นๆกันบ้าง ก็จะมีหมวก helmet สีดำแบบนี้ ซึ่งเราสามารถถอดเปลี่ยนสลับกับหัวแบบธรรมดาได้ มีไม้กระบองที่สามารถเสียบไปด้านหลังของชุดเกราะได้ ซึ่งสามารถยึดติดกันด้วยแม่เหล็ก มีปืนสั้นแบบ blaster อีกหนึ่งอัน และก็มีฐานยืนพร้อมกับเสาที่มีชื่อของจินติดอยู่ และสุดท้ายก็มีชุดมือกับจอยสำรองให้เปลี่ยนด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเอาไม้กระบองใส่ด้านหลังกันดู ก็สามารถวางได้ง่ายๆแบบนี้เลย เพราะมันยึดติดกันด้วยแม่เหล็กอยู่แล้ว เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนหัวกันบ้าง จะลองเอาหัว helmet สีดำมาเปลี่ยน นี่ก็ต้องถอดหัวเดิมออกมา แล้วก็ใส่หัว helmet แบบนี้ยัดเข้าไปได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ JYN ERSO เวอร์ชัน Imperial Disguise ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจดจำในจักรวาลของ Star Wars แล้วก็โมเดลฟิกเกอร์ของตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยเอามากๆ สาวกของ Star Wars ห้ามพลาดตัวนี้เลยเด็ดขาดสำหรับคลิปหน้าเราจะนำของเล่นของสะสมตัวไหนมารีวิวให้ชมกันอีกนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกันดูได้ในช่อง SuriSofiaStory สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ